ร่างกายสวยงามกระโด ร่างกายสวยงามกระโด ผู้ชายไปพออย่าแต่หลงทางเมือ รอยยิ้มบาดตาบาดใจ ผิวกายสวยงามละเหลือ กินดื่มมีแต่กินของทิพย์ บ่ต้องหยิบกะอิ่มเบงนี่นา สมแล้วว่าเมืองเทวดา สมแล้วว่าเมืองเทวดา กุศลนำพาสู่เมืองเมียนแดนไกล ทำบุญไว้อย่าเสียดายเด้อพ่อ ทำบุญไว้อย่าเสียดายเด้อพ่อ พุทธองค์เพิ่นพอ เพิ่นพอละเห็นแล้วจังจา ไปอยู่ฟ้าสิเป็นผู้งามงาม ไปกะตามรอดีพี่กู บุญเฮาอยู่วิญญาณเฮาเปลี่ยนสิบ่หมดหมอดเมียน หอดเมียละเฮ็ดเฮียนบ่มี สู่มื้อนี้เฮาอยู่เมืองคน สู่มื้อนี้เฮาอยู่เมืองคน สิอยู่โดนปานใดแน่ใจหรือบ่ ท่านจักหม้อของกินสินจีเงินคำหมู่นี้ท่านเร็วโทษเอ้ย ลำไปได้กะฮู้จักท่านเนี่ยเด้อไอ้สมพรเด้อ อย่าเสียไปซื้อแตะเลขลาวหมดหลาย <laughs> มันเอง